กลางดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีประเทศเล็กๆแห่งหนึ่ง ถ้าหากมองจากแผนที่แล้ว อาจจะดูธรรมดา ไม่มีอะไรที่โดดเด่น ไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่ผู้นำด้านเทคโนโลยี และไม่ได้มีชื่อเสียงในด้านใดเลย นอกจากอดีตที่เต็มไปด้วยคราบเลือด กลิ่นคาว และเสียงกรีดร้องที่ยังคงไม่เงียบลงในความทรงจำของผู้คนชาวกัมพูชา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเขมร คือหนึ่งในประเทศที่ผ่านสงคราม ความล้มเหลวทางการเมือง และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติ แต่เบื้องหลัง วิหารนครวัดอันยิ่งใหญ่ หลังภาพถ่ายรอยยิ้มของเด็กๆในชุดพื้นเมือง และเพลงพื้นบ้านที่แว่วหวาน ยังมีอีกภาพหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ภาพของอาณาจักรที่เคยรุ่งโรจน์และล่มสลายด้วยมือของตัวเอง ภาพของผู้คนที่ถูกกดขี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคม ถึงยุคเขมรแดง และภาพของประเทศที่กลายเป็นแหล่งฟอกเงิน บ่อนคาสิโน และสนามประลองของอาชญากรรมข้ามชาติในยุคปัจจุบัน The Lecture คลิปนี้ครับ เราจะพาทุกท่านย้อนรอยความมืดของประวัติศาสตร์เขมรในสองช่วงเวลาสำคัญ จากการเป็นทาสของจักรวรรดิฝรั่งเศส สู่การกลายเป็นอาณาจักรแห่งอบายมุขภายใต้ระบอบการปกครองของเขมรแดง และความป่าเถื่อนที่ยังหลอกหลอนเอเชียมาจนถึงปัจจุบัน กลางศตวรรษที่ 19 เมื่ออาณาจักรยุโรปเริ่มออกล่าอาณานิคมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฝรั่งเศสผู้ที่มีอำนาจเหนืออินโดจีน ก็ได้มองเห็นดินแดนที่เหมาะสมในการปกครอง เขมรดินแดนที่อ่อนแอ แตกแยก และกำลังตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของสยาม และยวนอย่างไม่มีทางที่จะต่อสู้ได้ กัมพูชาในขณะนั้นเป็นเหมือนเด็กกำพร้าในสายตาชาติตะวันตก ถูกแย่งชิงโดยเพื่อนบ้านทั้งสองฝั่ง ทั้งสยามหรือว่าไทยในปัจจุบัน และยวนหรือว่าเวียดนามในปัจจุบัน ในปีคริสต์ศักราชที่ 1863 สมเด็จพระนโรดม ผู้ครองอำนาจในขณะนั้น ได้ลงนามในสนธิสัญญายอมรับให้ฝรั่งเศสเข้ามาคุ้มครอง โดยแลกกับการรักษาอธิปไตยของตนเองในรูปแบบเบื้องหน้า แต่ความจริงแล้วมันคือการตกเป็นทาสทางการเมืองอย่างสมบูรณ์ ฝรั่งเศสเริ่มสร้าง infrastructure พัฒนาคมนาคม และการวางระบบราชการใหม่ ไม่ใช่เพื่อเขมร แต่เพื่อเอื้อประโยชน์ ต่อการค้า การขนส่งทรัพยากรออกจากเขมร กลับไปยังปารีส ฝรั่งเศสได้ยึดครองทรัพย์สินของวัด เปลี่ยนโบราณสถานให้กลายเป็นแหล่งสำรวจโบราณคดี และนำขุมทรัพย์ของนครวัดไปตั้งโชว์ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์แห่งฝรั่งเศส ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส ชีวิตของชาวเขมรส่วนใหญ่ไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่คนในยุคปัจจุบันอาจจะเข้าใจ ตรงกันข้าม พวกเขากลายเป็นแรงงานในสวนยาง ไร่กาแฟ และเหมืองแร่ที่ฝรั่งเศสจัดตั้งขึ้น พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับการเกณฑ์แรงงานอย่างหนัก โดยไม่มีค่าตอบแทน กลายเป็นการกดขี่ที่ถูกอ้างว่า เพื่อกิจการแห่งอารยธรรมของชาวยุโรป การศึกษาในยุคนี้ถูกจำกัดเฉพาะลูกหลานของขุนนาง หรือชนชั้นสูงของเขมรที่ฝรั่งเศสเห็นว่ามีประโยชน์ และการสอนประวัติศาสตร์ถูกเปลี่ยนให้เป็นการยกย่องฝรั่งเศส และปลูกฝังว่าฝรั่งเศสเป็นผู้ช่วยเขมรออกมาจากความป่าเถื่อนของชาติเพื่อนบ้าน และเด็กเขมรถูกสอนให้พูดภาษาฝรั่งเศสมากกว่าภาษาของตนเอง เสียงคัดค้านค่อยๆดังขึ้นจากกลุ่มปัญญาชนเขมรรุ่นใหม่ ที่ได้รับอิทธิพลแนวคิดชาตินิยมในเวียดนาม และจากการปฏิวัติในยุโรปเอง คนเหล่านี้เริ่มตั้งคำถามว่าทำไมพวกเขาจะต้องอยู่ภายใต้ฝรั่งเศส และอิสรภาพคืออะไร ในช่วงทศวรรษที่ 1930 กลุ่มปัญญาชนและนักชาตินิยมชาวเขมร เริ่มรวมตัวกันอย่างลับๆในเมืองใหญ่ เช่น พนมเปญและเสียมราฐ พวกเขาเริ่มเผยแพร่แนวคิดต่อต้านจักรวรรดินิยมฝรั่งเศส ผ่านบทกวี วรรณกรรม และบทความลับๆ ที่พาดพิงถึงฝรั่งเศสว่าเป็นผู้ปล้นชาติ ศิลปินบางคนแอบวาดภาพสะท้อนฝรั่งเศสว่าเป็นสัตว์กินเนื้อที่กำลังกัดกินหัวใจของเขมร ในขณะที่ฝรั่งเศสกำลังวุ่นวายกับสงครามโลกครั้งที่สอง การควบคุมเขมรก็เริ่มอ่อนแอลง บรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเกิดขึ้น แต่กัมพูชาไม่ได้ยืนหยัดด้วยตนเองอย่างกล้าหาญเหมือนเวียดนาม พวกเขากลับลังเล สับสน และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผลก็คือเมื่อญี่ปุ่นได้เข้ามายึดครองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขมรกลายเป็นสมรภูมิที่ไร้เสียงต้าน ไม่มีการต่อต้านอย่างเป็นระบบ พวกเขากลายเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานหมากรุกของจักรวรรดิที่ใหญ่กว่าเท่านั้น หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง ในปีค.ศ. 1945 ฝรั่งเศสก็รีบกลับเข้ามายึดครองอินโดจีนรวมถึงเขมรอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การกลับมาสู่ชัยชนะอย่างจริงจัง แต่เป็นการรื้อฟื้นแบบฆ่าไม่ตาย เหมือนงูที่โชว์ฟันแต่ไร้พิษสงในความจริง เขมรลดลงจากสองจักรวรรดิได้แก่ฝรั่งเศสและญี่ปุ่น ยืนอยู่บนภาวะที่สับสน ฝรั่งเศสมีความพยายามที่จะสร้างภาพว่าเขมรนั้นเป็นของตัวเอง โดยคืนสิทธิ์บางอย่างให้กับอาณาจักร รวมถึงการจัดตั้งราชอาณาจักรเขมรใหม่ และส่งเสริมเจ้าชายนโรดมสีหนุให้เป็นหนึ่งในเครื่องมือเบ่งบานของจักรวรรดิฝรั่งเศสในภูมิภาค แต่ทว่าเบื้องหลังมีเครือข่ายทหารและข้าราชการของฝรั่งเศสที่ยังคงยึดอำนาจทางการเงินและนโยบายไว้อย่างแน่น ทำให้ใครก็ตามที่หวังอิสระก็จะต้องหมอบคลานอยู่ใต้ธงชาติของฝรั่งเศส ต่อมาในปลายทศวรรษที่ 1940 ถึง 1950 เมื่อเวียดนามเริ่มที่จะเดินก้าวเข้าสู่ชาตินิยมคอมมิวนิสต์ เขมรก็มีความพยายามที่จะเดินตามรอย โดยการสร้างระบอบประชาธิปไตย ที่แท้จริงแล้วเป็นการลอกเลียนแบบฝรั่งเศสน้ำเน่า เขมรต้องการเลือกตั้งซ้ำซ้อนต่อเนื่อง แต่ในความจริงแล้ว คณะผู้สมัครเลือกตั้งล้วนแล้วแต่เป็นคนของฝรั่งเศสทั้งสิ้น เจ้าชายนโรดมสีหนุรับบทผู้นำชาติกลับกลายเป็นนักแสดงที่มีภารกิจสำคัญ คือการรักษาหน้าตาให้กับฝรั่งเศสให้ดูดีในสายตาชาวโลก และเป็นผู้กดปุ่มเศรษฐกิจ ความจริงแล้วนโรดมสีหนุต้องยอมแลกพลังทางนโยบายกับการค้ำจุนจากจักรวรรดิซึ่งหมายถึงการหักหน้าราชวงศ์และทำให้ชนชั้นสูงบางส่วนในเขมรรู้สึกเหมือนถูกรังแก ในปีค.ศ. 1953 เมื่อเวียดนามเริ่มเข้าสู่ความรุนแรงอย่างเต็มรูปแบบ หลังยุทธการที่เดียงเบียงฟู ฝรั่งเศสเริ่มสูญเสียความแข็งแรงอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาจึงเดินหน้าปล่อยเขมรให้ได้รับอิสระแบบคุมเชิง ในปีค.ศ. 1953 ตัวแทนของฝรั่งเศสที่ดูแลจักรวรรดิอินโดจีน ได้จัดงานพิธีมอบอำนาจให้อย่างยิ่งใหญ่ท่ามกลางการถ่ายภาพเพื่อชาติตะวันตก แต่เบื้องหลังความสวยงามนั้นยังมีการจัดฉากอย่างแนบเนียน ฝรั่งเศสบางกลุ่มยังคงครอบครองสัมปทานใหญ่ในเหมืองแร่ ไร่ และธนาคารในเขมร เมื่อเจ้านโรดมสีหนุประกาศเอกราชในปลายปีค.ศ.
1953 เขมรรู้สึกได้รับลมแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่แรงปรารถนาสู่เขมรอิสระจริง ยังไม่แข็งแรงพอ เพราะแนวนโยบายรัฐยังก้มหน้าให้กับตลาดของชาติตะวันตก แต่ในขณะเดียวกัน ในเมืองพนมเปญและเสียมราฐ มุมเล็กๆในเมือง กลุ่มเยาวชนลับๆ หันมาตั้งคำถามอย่างรุนแรงขึ้น พวกเขาไม่พอใจกับระดับความอิสระอันหลอกลวงนี้ มีการเริ่มพูดถึงสังคมนิยม ประชาชนใต้การปกครองของประชาชน และการจัดการทรัพยากรอย่างยุติธรรม สิ่งที่ระบอบเก่าอย่างฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งรัฐของเจ้านโรดมสีหนุ ไม่สามารถให้กับพวกเขาได้ นี่คือจุดเปลี่ยนแห่งยุคสมัย ความขัดแย้งที่ฝังลึกในจิตใจของชาวเขมร จนเริ่มเป็นแผลและสั่นสะเทือนความเชื่อทางการเมืองของคนเขมร ในขณะที่ฝรั่งเศสค่อยๆถอยหลังออกจากเวทีอย่างช้าๆ ราชวงศ์กัมพูชาก็พยายามที่จะเข้ามาแทนที่ แต่แทนที่จะแข็งแรงเหมือนราชวงศ์ที่เคยรุ่งโรจน์ในอดีตกลับเต็มไปด้วยรอยร้าว เนื่องจากการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในเขมรนั้น ถูกลบเลือนและจางหายความเชื่อมั่นออกจากประชาชนชาวเขมรร่วม3 ทศวรรษ เจ้านโรดมสีหนุเริ่มใช้นโยบายประชานิยมผสมกับอำนาจนิยมในแบบตะวันตก เขาแต่งตั้งเครือญาติและพรรคพวกของตนเองเข้ารัฐบาล ดึงอำนาจจากรัฐสภากลับเข้าสู่ราชสำนัก ควบคุมสื่อแบบเงียบๆภายใต้ข้ออ้างเพื่อเสถียรภาพของชาติ แต่ในชนบทชาวบ้านที่ยังคงยากจน เด็กยังคงขาดโอกาส และชนชั้นนำเขมรเริ่มเหยียบย่ำประชาชนของตนเอง กล่าวคือพวกเขาคือชนชั้นนำที่กระทำย่ำยีไม่ต่างจากที่ฝรั่งเศสทำกับเขมรในทศวรรษก่อนหน้า ภาพของเขมรในยุคของเจ้านโรดมสีหนุจึงเป็นรัฐที่มีอิสระแต่ไม่มีเสรีภาพ เป็นประชาธิปไตยแต่ไม่มีเสียงของประชาชน เป็นเอกราชที่ยังผูกมัดกับฝรั่งเศสและจักรวรรดิใหม่อย่างสหรัฐอเมริกา หากในเมืองหลวงมีผู้คนสวมใส่สูทอย่างหรูหราในสภา ชนบทกลับเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก เกษตรกรถูกเก็บภาษีอย่างหนัก บางหมู่บ้านไม่มีแม้กระทั่งโรงเรียนหรือโรงพยาบาล และชาวบ้านก็ยังต้องส่งลูกหลานไปเป็นแรงงานในไร่ของนายทุนที่ได้รับสัมปทานจากรัฐบาล ซึ่งมากกว่า 50% ถูกถือครองพื้นที่โดยคนของฝรั่งเศส เสียงคำควรจากหมู่บ้าน เริ่มแปรเปลี่ยน กลายเป็นคำสาปแช่งผู้มีอำนาจ จนกระทั่งในบางพื้นที่ มีผู้คนเริ่มที่จะพูดถึงแนวทางใหม่ คำนี้ไม่ใช่แนวคิดของคนไหน แต่แฝงจากกลิ่นอายของเวียดนาม ที่ส่งเจ้าหน้าที่คอมมิวนิสต์เข้ามาแทรกซึม และเผยแพร่ บ่มเพาะเมล็ดแห่งความเปลี่ยนแปลง เหล่าเยาวชนที่เบื่อหน่ายกับระบบราชการ และพรรคพวกของเจ้านโรดมสีหนุ เริ่มที่จะรวมตัวกันอย่างลับๆ พวกเขาเริ่มศึกษาแนวคิดมาร์กซิส เลนิน และเหมาเจ๋อตง พวกเขาเชื่อว่า ทางรอดเพียงหนึ่งเดียวของเขมร คือการไม่เดินตามแบบฝรั่งเศส หรืออเมริกา แต่คือการปลดแอกชนชั้นแรงงานออกจากระบบศักดินา และนี่คือรากฐานแรกของสิ่งที่ต่อมาจะเรียกกันว่าเขมรแดง หรือภาษาฝรั่งเศส คแมเรส แม้ฝรั่งเศสจะถอนตัวออกจากเขมรในเชิงการเมือง แต่ในเชิงเศรษฐกิจ พวกเขายังคงฝังรากลึก สัมปทานเหมืองแร่ สายการบิน ท่าเรือ และธนาคาร ล้วนแล้วแต่ตกอยู่ในมือของฝรั่งเศส และแม้ว่าเจ้านโรดมสีหนุ จะวางตัวว่าเป็นผู้นำชาติที่มีความเป็นกลาง แต่ภายใต้โต๊ะเจรจา รัฐบาลกลับต้องเซ็นสัญญาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับเงินช่วยเหลือ และการพัฒนาที่ไม่เคยถึงมือประชาชนได้จริง ความโกรธสะสมในสังคมเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มนักศึกษาและชาวนา พวกเขามองว่ารัฐของเจ้านโรดมสีหนุ เป็นเพียงตัวตลกของจักรวรรดินิยม ซ้ำร้ายยังปราบปรามผู้เห็นต่าง และสื่อที่รายงานความเหลื่อมล้ำในชนบท จากความผิดหวัง ความแค้น ทำให้ผู้คนเริ่มคืบคลานเข้าสู่กลุ่มคนที่มีความเข้มข้นมากกว่า มีแนวคิดเด็ดขาดมากกว่า และพร้อมที่จะล้างบางทุกอย่าง นั่นคือเขมรแดง เขมรแดง คแมรุส หรือคอมมิวนิสต์กัมพูชา เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่มีความโหดเหี้ยมและน่าสะพรึงกลัวมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ยุคสงครามเย็น ซึ่งถูกนิยามว่าไม่ต่างอะไรจากอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ เคยถูกปกครองโดยกลุ่มผู้ที่มีอุดมการณ์สุดโต่ง ที่นำโดยชายที่มีชื่อว่า พลพต หรือซาลอตซา การปกครองของเขมรแดงในช่วงคริสต์ศักราช 1975 ถึง 1979 เป็นบทเรียนที่โหดร้ายของอุดมการณ์ที่ไม่ยอมรับความแตกต่าง และความล้มเหลวของมวลมนุษยชาติ ที่ปกป้องชีวิตและศักดิ์ศรีของผู้คนนับล้าน The Lecture คลิปนี้ครับ เราจะพาทุกท่านเจาะลึกตั้งแต่การกำเนิดของเขมรแดงในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองจนถึงจุดสูงสุดแห่งอำนาจ และการฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ พร้อมกับเปิดเผยโครงสร้างอำนาจ วิธีคิดอุดมการณ์และความรุนแรงที่หลอมรวม จนกลายเป็นจักรวรรดิแห่งความตาย เขมรแดงไม่ได้เกิดขึ้นจากความโหดร้ายเพียงทันที แต่เป็นผลพวงจากประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนของกัมพูชา ตั้งแต่ยุคอาณานิคมฝรั่งเศส สงครามโลกครั้งที่สอง การล่มสลายของราชวงศ์ และความขัดแย้งภายในประเทศ ซาลอตซา เด็กชายคนนี้เกิดเมื่อปีค.ศ. 1925 ในครอบครัวชนชั้นกลางที่มีฐานะ ในจังหวัดกำปงธม ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เก่าแก่ และเต็มไปด้วยวัดวาอารามทางพระพุทธศาสนา เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ศาสนาและประเพณียังคงเข้มแข็ง แต่ความวุ่นวายทางการเมืองเริ่มกระทบชีวิตของผู้คน เด็กชายที่ชื่อว่าซาลอตซาได้เรียนจบจากโรงเรียนฝรั่งเศสในกรุงพนมเปญและได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1940 ในเมืองแห่งเสรีภาพนี้ เขาได้สัมผัสกับแนวคิดลัทธิมาร์กซิสต์อย่างเต็มที่ และยิ่งไปกว่านั้น เขาได้พบกับกลุ่มนักศึกษาชาวเขมรที่รวมตัวกัน มีแนวคิดแบบเดียวกัน ในปารีส ซาลอตซาไม่ได้จบวิศวกรรมไฟฟ้าอย่างที่คาดหวังเอาไว้ แต่เขาได้เรียนรู้การปฏิวัติ การล้มล้างอำนาจเก่า และวิธีคิดสุดโต่งที่มีความเชื่อว่าความรุนแรงนั้นเป็นเครื่องมือที่จำเป็นเพื่อสร้างโลกใบใหม่ เขารู้จักกลุ่มคอมมิวนิสต์จีน และศึกษาระบบการปกครองของเหมาเจ๋อตง เขาเห็นว่าการปฏิวัติชนชั้นในจีนสำเร็จได้ด้วยการล้างบางศัตรูทางความคิด และชนชั้นที่ไม่พึงประสงค์ ความคิดนี้ได้แทรกซึมลงลึกในจิตใจของเขา และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความตั้งใจที่จะทำให้เขมรบริสุทธิ์ หลังจากกลับจากกัมพูชาในช่วงต้นทศวรรษที่ 1950 ซาลซาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นพลพต เริ่มเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาอย่างจริงจัง ณ เวลานั้นกลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มเล็กๆที่เคลื่อนไหวในชนบท แต่มีเป้าหมายใหญ่คือการโค่นล้มรัฐบาลของเจ้านโรดมสีหนุ รัฐบาลกัมพูชาภายใต้เจ้านโรดมสีหนุ ยังคงต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายจากฝ่ายขวาและฝ่ายซ้ายของพลพต และพรรคของเขาก็ได้ใช้กลยุทธ์ค่อยเป็นค่อยไป ซุ่มซ่อนในป่า สร้างฐานเสียงจากเกษตรกรและชนชั้นล่าง ใช้ความคิดมาร์กซิสต์เลนิน ชักจูงประชาชนให้เชื่อว่าพวกเขาคือผู้ปลดปล่อย ภายในพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาเองก็มีความขัดแย้ง กลุ่มที่เรียกตนเองว่าเขมรแดงที่นำโดยพลพต ค่อยๆแย่งชิงอำนาจจากกลุ่มที่มีแนวคิดอ่อนโยนกว่า ความเคร่งครัดและความเด็ดขาดของพลพต ทำให้เขาได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำ เขากำหนดเป้าหมายไว้ชัดเจน ความโกลาหลในเมืองกัมพูชาเข้มข้นขึ้น เมื่อเจ้านโรดมสีหนุ ถูกโค่นล้มอำนาจในปีค.ศ. 1970 โดยพลเอกลอนนอน รัฐประหารและแต่งตั้งรัฐบาลทหาร การรัฐประหารครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนตัวผู้นำทางการเมือง แต่เป็นการเปิดประตูให้เขมรแดง มีโอกาสก้าวขึ้นสู่อำนาจอย่างรวดเร็ว เจ้านโรดมสีหนุ ซึ่งถูกเนรเทศไปอยู่ต่างประเทศ กลับกลายเป็นผู้นำฝ่ายค้านต่อต้านรอนนอนและประกาศสนับสนุนเขมรแดง การจับมือครั้งนี้ทำให้เขมรแดงได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ และมีฐานเสียงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เขมรแดงขยายกองกำลังอย่างรวดเร็ว กองทัพประชาชนที่ประกอบด้วยนักรบหนุ่มในชุดดำ เดินขบวนตามภูเขา และหมู่บ้านชนบท พวกเขาปฏิบัติอย่างรุนแรง ต่อฝ่ายตรงข้ามทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทหาร ทหารต่างชาติ หรือแม้กระทั่งชาวบ้านที่สงสัยว่าจะเป็นพวกเดียวกัน กับรอนนอน จนกระทั่งถึงจุดสูงสุดของความรุนแรง ในปีค.ศ. 1975 17 เมษายน เขมรแดงได้เดินทางเข้าสู่กรุงพนมเปญอย่างไร้การต่อต้าน ประชาชนจำนวนมากคิดว่าสันติภาพมาถึงแล้วจริงๆ เป็นการเริ่มต้นของนรกบนดิน เขมรแดงได้ประกาศคำสั่งให้ประชาชนทั้งหมดออกจากเมือง บังคับให้ทุกคนทิ้งบ้านเรือน ทรัพย์สมบัติและย้ายไปอยู่ในชนบทภายใน 24 ชั่วโมง การอพยพครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเคลื่อนย้ายคน แต่เป็นการทำลายวิถีชีวิต ของชาวเขมร ประชาชนถูกบังคับให้ทำงานหนัก ในไร่ในป่า ที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ต้องละทิ้งความเชื่อทางศาสนา และถูกล้างสมองด้วยการปลูกฝังอุดมการณ์ของเขมรแดง ใครที่สงสัยหรือไม่ยอมรับจะถูกส่งตัวไปที่ศูนย์กักกัน ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ซึ่งแท้จริงคือค่ายทรมานและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ภายใต้การปกครองของเขมรแดง ความโหดร้ายไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การล้างสมองหรือค่ายกักกันเพียงเท่านั้น แต่รวมถึงการสร้างเมืองที่เต็มไปด้วยอบายมุข สถานที่ที่กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความเสื่อมทราม และความบัดสีอย่างแท้จริง หลังจากการล้างสมองและบังคับให้คนออกจากเมืองใหญ่ เขมรแดงเริ่มสร้างเมืองในชนบทที่ไม่มีชื่อเสียง หรือสถานที่ใดๆที่เป็นพิเศษ แต่กลายเป็นจุดศูนย์กลางของอบายมุขครบวงจร ที่นี่เต็มไปด้วยคาสิโนเถื่อน ที่ผู้คนหลงไหลในการพนันนั้นจะต้องหมดเนื้อหมดตัว บ่อนพนันที่เขมรแดงอนุญาตอย่างลับๆ เพื่อเป็นแหล่งรายได้ และเครื่องมือควบคุมประเทศ ตามมาด้วยบาร์และสถานบันเทิง ที่มีผู้หญิงค้าบริการเป็นจำนวนมาก ซึ่งถูกบังคับหรือหลงไหลในบ่วงของอบายมุขเหล่านี้ เขมรแดงใช้เมืองอบายมุขเหล่านี้เป็นเครื่องมือควบคุม และเครื่องมือทำลายจิตใจ ผู้คนที่ถูกส่งมาที่นี่จะถูกบังคับให้ทำงานคาสิโน หรือถูกบังคับให้เข้าสู่วงจรอบายมุขจนไม่สามารถหลุดพ้นออกจากพนัน หรือสารเสพติดได้ การค้าบริการทางเพศ ถูกใช้เป็นอาวุธทำลายความหวัง และความบริสุทธิ์ของผู้คน การเสพติดอบายมุขเหล่านี้ทำให้ประชาชนหลายคน กลายเป็นทาสของความบ้าคลั่ง กลายเป็นเครื่องมือของเขมรแดง ในความวุ่นวายและความเสื่อมทรามของสังคม ซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันชั้นดีที่ทำให้คนไม่กล้าที่จะลุกฮือต่อต้านเขมรแดง นอกจากการบังคับใช้ความบ้าในเมืองอบายมุข เขมรแดงยังสร้างเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่ ที่เกี่ยวพันกับการลักลอบขนของผิดกฎหมาย ทั้งการค้าอาวุธเถื่อน สารเสพติด และการค้ามนุษย์ การลักลอบขนผู้หญิงและเด็กเพื่อไปส่งยังตลาดมืดในเอเชียบ้าง ยุโรปบ้าง เมืองอบายมุขกลายเป็นจุดศูนย์กลางของตลาดมืด ที่ไม่ถูกกฎหมายแต่มีอำนาจเหนือกฎหมายอย่างแท้จริง ผู้มีอำนาจในเขมรแดง ใช้เครือข่ายนี้ สร้างรายได้อย่างมหาศาล ทั้งยังใช้เป็นฐานปฏิบัติการในการควบคุมพื้นที่ต่างๆ ประชาชนถูกส่งไปยังเมืองเหล่านี้ ไม่มีทางเลือก พวกเขาถูกจับ ถูกบังคับให้เข้าสู่วงจรอบายมุขยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ หญิงสาวจำนวนมากถูกบังคับให้ค้าบริการ ชายหนุ่มถูกบังคับให้ใช้ยาเสพติดและพนัน เมืองอบายมุขไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่เสื่อมทรามทางสังคม แต่กลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจในยุคเขมรแดง แม้ภายนอกจะประกาศว่าตนเองนั้นเป็นสังคมเกษตรกรรม และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์ แต่เบื้องหลังที่แท้จริงกลับเต็มไปด้วยความเน่าเฟะที่ขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้ง ความโหดร้ายของเมืองอบายมุขทิ้งร่องรอย บาดแผลที่กรีดลึกลงในสังคมกัมพูชา ทำลายศีลธรรมของคนรุ่นใหม่ หลังจากยุคเขมรแดงผ่านพ้นไป กัมพูชาไม่ได้หลุดพ้นจากวงจรอบายมุขอย่างแท้จริง เพราะอำนาจและเครือข่ายอันดำมืดยังคงถูกสืบทอด และขยายตัวในยุคของฮุนเซน ผู้นำที่ครอบครองอำนาจยาวนาน และถือเป็นราชาแห่งอบายมุขตัวจริงของเอเชีย การผูกขาดอำนาจและเมืองอบายมุขฮุนเซนใช้กลไกรัฐเพื่อควบคุมและปกป้องเมืองอบายมุขในประเทศ สถานที่เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งสถานบันเทิงเท่านั้น แต่กลายเป็นจุดศูนย์กลางของพนันทุกรูปแบบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากคาสิโนที่ถูกกฎหมายจนไปถึงบ่อนพนันเถื่อน และแพลตฟอร์มพนันออนไลน์ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัล โดยการใช้ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง และกลุ่มทุนมืด ฮุนเซนจึงกลายเป็นผู้ควบคุมเกมใหญ่ของวงการพนันในเอเชีย เมืองอบายมุขเหล่านี้กลายเป็นแหล่งรายได้หลัก และช่องทางฟอกเงินอย่างแยบยลที่สุด นอกจากการพนัน กัมพูชายังเป็นจุดผ่านของเครือข่ายยาเสพติดขนาดใหญ่ในภูมิภาค โดยเฉพาะการลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านด่านที่ควบคุมโดยผู้มีอิทธิพล เครือข่ายยาเสพติดเหล่านี้มีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับผู้นำรัฐและกลุ่มทุนมืด ส่งผลให้ยาเสพติดถูกลำเลียงไปได้อย่างอิสระ และสร้างวงจรอาชญากรรมที่ทำลายสังคมจากภายใน เมืองอบายมุขในกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์ของความเสื่อมโทรมของสังคม แต่เป็นเครื่องมือทางการเมืองและเศรษฐกิจที่ถูกผนึกไปด้วยอำนาจและอิทธิพลมืด ความจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ก็คือเขมรในยุคปัจจุบันยังคงเป็นอาณาจักรแห่งอบายมุขในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่รวบรวมการพนันทุกรูปแบบ การฟอกเงิน และเครือข่ายยาเสพติดเข้าด้วยกันอย่างไร้ขีดจำกัด ซึ่งส่งผลร้ายอย่างลึกซึ้งต่อสังคมและอนาคตของประเทศในภาพรวม